ครับสวัสดีนะครับผมจาก ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับ นะครับวันนี้นะครับจะมา รีวิวนะครับผมรีวิวเหรียญ ของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ข้างหลังนะครับผมจะส่องดูนะครับส่องใกล้ๆเลย นะครับข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับที่ท่าน บรรจุไว้หลังเหรียญนะครับคล้ายๆยันพุทธซ้อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างน่าจะเป็นยันมะอะอุนะครับ มะอะอุอุนาโลม แล้วก็ ตรงแถวกลางก็จะเป็น ยันนะชาลิตินะครับ ที่ระลึกฉลองอายุ แปดสิบสอง ปีนะครับผมวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างในปีพศนะครับดูส่องใกล้ๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ยี่สิบสองนะครับกุมภา สองห้าห้าเก้านะครับผม ยี่สิบสองกุมภาสองห้าห้าเก้านะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับผมว่าเป็นเหรียญเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเสมาเนาะครับเป็นเหรียญเสมาซึ่ง ทางเกจิอาจารย์ทางจังหวัดแถวแถวระยองนะครับ ก็จะมีการสร้างนะครับเหรียญเสมา กันเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทิมนะครับหลวงพ่อทิมแล้วก็หลวงพ่อสาครนะครับผม หลวงพ่อ ทองสุขนะครับผมวัดหนองค้อนะครับหลวงพ่อศิลป์นะครับ หลายๆครูบาอาจารย์นะครับนี่ก็นิยมสร้างนะครับ พิมพ์นี้เป็นเหรียญที่ยอดนิยมเนาะครับส่วนมากก็จะสร้างกันในหลายหลวงพ่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเนาะครับทางอีสานเรา ก็จะมีการสร้างนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ก็คือหนึ่งนะครับเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็นรุ่นแรกซึ่งต่อไป สิบยี่สิบปีนะครับก็จะมีราคาที่สูงนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะ นำมาบูชาหรือสรรหาสรรหามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในจากวัดเองนะครับต้องลองสอบถามดูนะครับแล้วก็จากชมรมต่างๆนะครับจากศูนย์พระเครื่องต่างๆนะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ไม่แน่นะครับปีสองปีสามปีราคารุ่นแรกนี้อาจจะหลายพันนะครับผมราคาที่ค่อนข้างสูงเพราะว่า เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านอีกอย่างนะครับชื่อหลวงพ่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วอีกอย่างพิเศษคือท่านได้ศึกษาวิชาตำรับตำราในสาย ทางตะวันออกนะครับซึ่งเกจิ ทางสายตะวันออกนี้นะครับ แถวๆระยองนะครับชนนะครับซึ่งถ้าไม่เก่งจริงนะครับ จะมีชื่อเสียงโด่งดังยากนะครับแต่ว่าโดยจริงๆแล้วทางสายระยองนี้ก็ เป็น พระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการถ่ายทอดนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับทำให้ วัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์นะครับวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับเป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งท่านก็ เหรียญรุ่นก่อนๆของท่านก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้างไม่กี่รุ่นนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆปี หกสี่นี้นะครับก็มีศิษยานุศิษย์นะครับผู้ที่สร้างวัตถุมงคลนะครับ สร้างให้ท่านปลุกเสกหลายรุ่นนะครับ เราถ้าเรามีโอกาสเนาะครับเราน่าจะเก็บเหรียญ รุ่นแรกของท่านหรือว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นรุ่นสามของท่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเจริญพรนะครับ รุ่นฉลองอายุ แปดสิบสี่ปีเนาะครับเป็นรุ่นเสมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็รุ่นเจ้าสัวแสนล้านนะครับผม ได้หลายรุ่นนะครับประมาณ สามสี่ รุ่นนะครับที่ท่านสร้างก่อนๆนะครับแต่รุ่นหลังๆก็จะมีเยอะนะครับก็ลองหาดูในตามหนังสือหรือตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็มีการเปิดให้จองให้เช่านะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ที่มี ความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังมีประสบการณ์และอีกอย่างชื่อท่านเป็นมงคลนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้เสียงแห้งนะครับมาถ่ายทำในห้องพระก็เลยยังไม่ได้ทานน้ำต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ